นีออนดำมัน
อาโนยิงหัวยิงหัวยิงหัว
ว้าย
ไม่รถดำมันนะ
ระวัง EB ระวัง EB
รถตี ระวัง EB ระวัง EB ระวัง EB
ไอ้บ๊อบมึงกระเป๋าเลขอะไรบ๊อบ
385 ตีก็ได้เพื่อน รถเลยรถเลย
แม่มึงนวดนาโนมาหน่อย
ไม่อยาก
ตัวเลยอ่ะ จะเบิกรถเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
มา
ว่าเขามาโมงนะเขาว่าไง
ขึ้นมาเล่นคนก็ได้
ลงเลยให้เราเองไง
เพื่อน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 
บ้านมึงเห็นใช่ไหม
ที่บ๊อบขึ้นรถได้ปะ
เห็นเนาะ เห็นเนาะ มึงอย่าสลับไปมาดิบ้า
บนเล่นบนเพื่อนเล่นข้างบนเล่นข้างบนข้างบน
ไปมาข้างบนมาข้างบน
บน
เบิร์ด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 
ข้างบนเลย
อะไรวะก่อไอ้
ตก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 แล้วที่ตก
เบิร์ดนกเบิร์ดนก
เบิร์นกเบิร์นก
เปิดแล้วมันเปิดแล้ว
มันมองแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรตับมึงรัวเหรอกูได้ยินนะ
มองมันมอง
มึงเล่นนี่เล่นเป็นโซนนี่เล่นเป็นโซนนี่
บ๊อบปล่อยปีศาจ
เราไม่เล่นเลยปีศาจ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 ไป
ลงเลยลงเลยไปกลางลงเลยใส่เลย
มันมอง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 
ไอ้เบิร์ด
เอามันดิ
เบิร์ดโดไปไหนเพื่อน เฮ้ยรถเราเอาไปจุ่มในไฟเลยมันไม่ไวเบียร์มึงจุ่มเลยเลยจุ่มยิงเลยไฟเลย
รอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยเพื่อน
ไม่จุ่มไป
ชุบเลยชุบเลย
จุ่มไป
มีนาโนป่ะมีนาโนป่ะ
นาโนไม่ค่อยมีนะกูยิงไม่ค่อยเจอนาโนเลย
เฮ้ยเพื่อนเราเล่นโยนอยู่เนี่ยมึงเล่นไม่เอาศพกันเลยตีตายมึงปล่อยศพทิ้งกันหมดเลยเพื่อน
เอาศพ ง่ายๆเพื่อศพมาหลังบ้านมาถ้ามึงจะ
เชี่ยเชี่ยบอลทำแย่แล้วป่ะ
เออเป็นไรเป็นไร
เชี่ยบอลทำแย่ก็จ่าย
ไม่
ทำแย่
มาสะกิดพี่หน่อยเร็วน้อง
หวานหลังบ้าน
ทำเชี่ยอะไรกระจอกไอ้เหี้ยจากไอ้เหี้ยบอลไปคุยรู้มือไอ้เชี่ยกระจอกทำเชี่ยไม่ได้เลยไอ้คุย
เฮ้ยแม่งใส่กรอบ
คุย
มีคนเห็นอยู่แล้ว ลงมากูลงมากูต่อน้องชายเอ้ยอย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตีเฮ้ยอย่าเพิ่งตีดิ เฮ้ย ลงมากูก่อน เฮ้ยเอาหัวไหล โอ้ไอ้เฮียนั่นไปซ้ำอีก ไอ้เฮียกิมจิ อดเล่นว่า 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 อดเล่นว่าอ่า โอ้โหแม่งไม่เอาศพเพื่อนกันเลยเพื่อนเรา เหมือนโยนแล้วอ่ะ เพื่อน
เหี้ยตายเนี่ย
มึงจะอมทำไมวะกูอยากรู้ปากอมอะไรอยู่เนี่ย
ยังนะยังนะยังซ้ำอยู่
อยู่ถาม
ยังซ้ำอยู่ยังซ้ำอยู่
ปากอมอะไร
ไอ้ที่นี่ตัวเลียเลยไอ้ที่นี่ตัวเลียเลยไอ้ที่นี่ตัวเลีย MK เลยสัตว์
จอดเลียมชุบก่อนน้อง
ไอ้ที่นี่ตัวเลีย MK เลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
เต็มมึงโคตรกากไอ้เหี้ยเข้ามาทำเหี้ยอะไรวะ
ก่อนเลียน้องชุบก่อนชุบก่อนไอ้เหี้ยก่อนเลีย ไม่ต้องห่อมันนะเว้ย ไม่ต้องห่อมันนะ ไม่ต้องห่อมันนะ
นมนมนะนมนะนมนมนะนมนมนะ
มึงรอถือศพกูมาดิกูอยากรู้ว่ามีกี่คนนะ
เออไม่ต้องห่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 อโยน
ถือศพกูมาดิมันมีกี่คนนะ
ชอบเล่นห่อสีอะ
ไม่ห่อไม่ห่อ
ถือศพกูมาหน่อยเพื่อน
คนดิ
จกเลยกูจกเลยนะกูจกเลยนะ
เหี้ยโคตรแก๊งขี้อ้า
จกเลยฟอสจกเลยฟอส
MKK ไอ้เหี้ย ไม่มีไอ้ควาย
นมนะนมนะนมนะ
ขอไอ้ควายเหี้ย
สวยเป็น
มันไล่ตรงนี้ฟอส
ใครเอาไอติมป่ะใครเอาไอติมป่ะใครเอาไอติมป่ะ
เฮ้ยกลัวบ๊อบกลัว
ไม่ได้เป็นที่ของเราเป็นที่พวกมึงโง่ไอ้เหี้ย
บ้าสิวค่ะ
ไปฟาร์มไปฟาร์มไปไอ้เหี้ยไปฟาร์มไปฟาร์มไปไอ้เหี้ยไปขุดเหมืองอะไรของพวกมึงไงไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
ไม่ไหนเพื่อนก่อนคนไหนว่า มาบอกกูก่อน
อะไรอีกบ้าอ้างอะไรอีกบ้าไอ้สัส
กูไม่ไหน
คนน้อยคนน้อย
แบ็ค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  ฟังวอมั่งน้องแวดอยู่นั่นไหนเหี้ย
เวกเตอร์มันเวกเตอร์มัน
ตัวนี้มีเพชร2 เม็ดว่ะ
ไม่ตอนนี้มึงถือศพกูมา
ไอเพชรไปขึ้นปืนใหม่พอดีเลย
ครบเลยมีเพชร2 เม็ดอ่ะ
ทำไมมึงถึงไม่ชุบเพื่อนไม่อะไรกันเลยวะไอ้เหี้ยติดเล่นเกิน
ไม่ทำศพด้วยไอ้เหี้ย
หวยติดเล่นจัด
กันอย่างเดียวเลย
เพื่อนไป6 คนเมื่อกี้
เอาไปมันมี16 17ศพอะ
ได้มีประมาณ
เยอะอยู่นะ
ไปลูบแม่งโรงพยาบาลไปไอ้เหี้ย ปล่อยแม่งอ่ะ
โยนมันโยนมันโยน
แม่งโยนไอ้สัตว์ ถ้าเราค้างสกอร์ไว้ที่70แล้วก็เล่นยาวๆสักเดือนว่ามันจะเป็นยังไงวะ
ได้บานเลย
ว่าเฮียตีหน้าตับโยนหน่อยบ๊อบ
<laughs> มีแก๊งไหนอุ้มอยู่บ้างล่ะในเมืองตอนเนี้ย
ไม่น่ามีคดีปูขึ้น ไม่มีอะไม่มีใครอุ้มอ่ะ
แม่งโยนจัดเลยเฮ้ย ไอ้เช่นนี้ไม่มีบัตรประกันนี่หว่า
อ่านมา
ข้างไหนที่เปิดลำโพงนะ
ลำโพงนี่เปิดลำโพง
ลำโพงเวกเตอร์เวกเตอร์
มันนี่เวกเตอร์
มันตีอะไรอ่ะ
ยามันแตกก็ มันโยนจัดเลยว่ะไอ้ก้าวอย่างเงี้ย
พี่ก้าวมัดแตงเงียบก้าวมัดแตง
ก้าวมันโยนจัดเลยว่ะก้าวเงี้ยดีวะก้าวหลุดว่าหลุดป้า
เป็นสักเดือนหนึ่งพี่
ทั้งเดือนนะก้าวแม่งโยนว่ะเฮีย
พี่ก้าวบัมบีพี่ก้าวบัมบี
ให้มันเอาศพกลับลงให้หมอเอาศพกลับโรงพยาบาลดีกว่าว่ะไอ้เทล
ดังนั้นเลยเพื่อน
ได้หมดอ่ะ
เอาไปรวมโรงพยาบาลเลยอยู่บนรถ
มันกวนตีนแล้วมันโยนแล้ว
แม่มึงจับไอ้เฮียนั่นไว้ดิไอ้เฮียนั่นน่ะ รถมันอ่ะ บ้าขึ้นรถบัส
มันอยู่กลางหันเนี่ยมันเหินเล่นอยู่นะ กลางหันเลยกลางหันเลยเนี่ย
กูแต่งตัวนี้ไหมกูโคตรลั่น
บาโลไหนบาโล
เฮ้ยว่าไงมาซี่หลานลุงราม เฮ้ย
ทางไปปั๊มน้ำมันโคอีนะตัวไป
เอ้าไม่ใช่โทษครับโทษครับคมไปหน่อย
พี่รอเล่นพี่รอเล่น
วนกลับไปวนกลับไปสะพานอ้อยสะพานอ้อย จะน้อยแล้ว จะถึงสามท่อนะมันเหินขึ้นสะพานไอ้นี่ไปทางหน้าคุกอะ
เอามาพาไปพาเลย
เอ้ยมันกำลังไปหน้าคุกอะเจอปะนั่นอะเออคันนั้นอะตามไปเพื่อนเอาไปดิ
ครับพี่ก้าวบัมบี
เนี่ยมันจะถึงหน้าคุกแล้วเพื่อนเวกเตอร์เวกเตอร์ถือลำโพง
ทั้งหมดรวมตัว
จับไปดิจับไปดิ
อะไรพี่รถอะไร
ถือลำโพงอ่ะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
พี่ก้าวคมไปพี่เชย
บ้านถึงเวลานักรบอีกแล้ว
เอาเต็นกูไปแดก
เกียร์หน่อย
โอ้ ไปไหนครับน้องชายไปไหนครับน้องชายวันป๊อกวันป๊อก
เฮ้ย ขออย่างนี้
ไอ้ลวดน่าจะมาขอศพแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยล้าสับหมูแรงเลย
มาโดนตีแล้วเพื่อน
เฮียบ้าเฮียบ้าอะไรอ่ะ รถมันหลุดปะวะ
ดูมันโรงพยาบาลไหม
รูป
พี่อันนี้คือเราชนะร้อยใช่ไหม
ละชนะร้อยน้อง
อะไรวะ
แค่หนีตามอเล่น
ขอไปตอมอแป๊บนึงได้ไหมพี่ผมต้องไปทำธุระ
นั่นแน่
ไม่ใช่พี่บ๊อบอย่าไปให้มันนะ
เผื่อ
มันจะไปอยู่กับแฟนอะไรอ่ะ
เผื่อมันเข้ามา
ไม่สบายพี่ผมไม่สบาย หัวมากเลย
เผื่อมันเซ็ตใหญ่ไว้เอาชัวร์เอาชัวร์ บอกหมอมาเอาศพตรงนี้ได้ดิไอ้นาย
อะไรนะ
บอกหมอมาเอาศพตรงไอ้นี่ได้ดิทางเข้าเมืองเนี่ยอีกสองศพอ่ะ
โอเค
แม่งตั้งใจมาโหม่งนี่หว่าสอง
นมนมนะนมนะนมนะ
นมนะลิงนะลิงนะ
เฮ้ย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 
พี่ไอ้เป็นไรอ่ะ
ไอ้งอกไอ้งอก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  ไอ้งอกไอ้งอกคากักไปเพื่อน
ไม่ผ่านหลุดเลยพี่ไอ้
อ่ะพ่นยังกันสองตัวเนี่ย
เทวมึงแลดูไม่ค่อยหิวเนาะ
ใช้ได้
ใช้ได้นี่ตอนเนี้ย
ใช้ได้
นิ่งเลยนิ่งเลยกินกินเงียบกินเงียบ
เหลืออีกศพอยู่ไหนวะ อีกศพไปไหนวะบ้าส เฮ้ยเอาศพขึ้นมาข้างบนดิเก้าศพมาข้างบนเลยเก้ามันไปทีเดียวเลย หมอมีข้างล่างอีกศพครับ
ครับมีใครมารับหน้าผมไหมครับจอดดูครับ
โอ้ยฟ้าโดนทิ้งอีกแล้ว
เดี๋ยวผมไปรับ
พี่ร้านอยู่ไหนครับพี่
ผมอยู่กับฟอสเนี่ยครับสองคนเนี่ย
เดี๋ยวไปรับคน
พี่ร้านอยู่ไหนครับ
ขึ้นรถกูมา
รับยังมีคนไปรับยังพี่
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า ฟ้าแก้กูหน่อยดิกูหนึ่งหนึ่งแพ้เหี้ยโก้มันเอาไม้กู3-0รัวๆเลยเนี่ย กูด้วย
ไหนนะคุณให้มารับอ่ะ
หน้า
หน้าคุกอ่ะหน้าคุกอยู่ไหนผมอยู่หน้าคุกเนี่ย
ตรงหน้าคุกเลยตรงไฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยโก้มันด่ากูพังเลยหนึ่งหนึ่งอ่ะไอ้แรงอ่ะ
กดพี่ดิพี่เดียว
เก่งไอ้เหี้ย
พี่หลงบอกว่าถ้าใครถ้าคนใน LK คนไหนได้ที่หนึ่งเอ้ยได้ติด top 5ตอนหมด season อ่ะไปบอกเขาเลย เขาอยากกาชาให้คนละหมื่น
พี่ขึ้นมา
ก็น่าจะมีชื่อผมกับคนหนึ่งอ่ะพี่บ๊อบ
พี่หลงดูไว้อะเขาบอกว่า
กาชาคนละหมื่นไอ้ฟ้า
เออเขาติดใครติด top 5โหมดไหนอ่ะเขาบอกจะให้กาชาคนละหมื่นบาท
ในฟ้าแล้วหนึ่ง top หนึ่งด้วยไม่ใช่ top ห้า
พี่หลงนะพี่หลงเป็นคนพูดนะพี่หลงนะพี่หลง LK นะ ไอ้บาสกูโยนงานให้มั่วเลย
โลกโกที่แกบอก
มึงโยนแบบพี่หลงอะไรเงี้ย ตอนนั้นกูไปเล่นแรงอ่ะไอ้บ๊อบแล้วกูเจอตี้แก
กูขอไม่คุยกับไอเทลนะ
ตอนแกชนะกู3-2แกทำเสียงแบบว่า
เย็ดเย็ดห้ามเลยเหรอ
มีเจ็บคอมีเจ็บคอ
เจ็บคอนิดหน่อย
ล่าสุดโดนกลัวฟื้นแล้วนะ
มันมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะเพื่อน
แล้วเราอยู่ไหนเนี่ยเฮีย
ไปเล่นหอคอยกันอ่ะ
โอ้เสร็จยัง
รถอาเนี่ยอาอยู่ไหน
ใช่ไหม ต้องเอาอะไรอีกไหมเนี่ย
มันจบที่ตรงนี้
ใช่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 กูได้ยิน
มันออกอย่างวะ
หมอชุบแล้วนะพี่
กูอยากเห็นไม้ผัดว่ะแบบ ของเรามีไอฟ้ากับไอฟอสอะแล้วก็ไม้ผัดกับมัน
เอากูไปผัดป่ะ
ไว้ก่อน
ไม่ไหวหรอกพี่เขาไม่ไหว
ไปคนอื่นเลยมึงอะ
เขาโหดกันเลย
ถ้าไอ้ฟ้าหมอหมดเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
เออให้ฟ้าไอฟอสยืนสองคนแรกอะ
กูขอไปผัดด้วยเดชได้ป่ะ
คนโหดเขาเยอะพี่ไม่ไหวหรอกพี่ผมไม่ไหว
ฟอสป่วยฟอสป่วยฟอสพักก่อน
พี่ไอ้ฟอสจะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้บ๊อบเปิดกระจกรถแล้วแม่งหายใจไม่ออกเลยวะ
ตอนมึงจะไปไอ้ฟ้าก็ใส่มึง
ทำไมวะพี่
มีคนแย่งบันไดโว่สูดอากาศอยู่แถวนั้น เหมือนมีไดโว่นะบ้านนะสูดอากาศอยู่ข้างรถอะ แต่ดีนะช่วยลดมลพิษนะ
อุ้มให้มันจบ
มึงเห็นท่อรถกูปะล่ะข้างหลังมี3รูอ่ะ ของไอ้นายแล้ว2นะ
ของไอ้นายแล้ว2เหรอ
เออมึงเห็นดูรูเนี่ย
แล้วมันบ่งจบ
ว่าไอ้นายขนาดได้เท่าไฟท้ายนะเพื่อน
ไม่ต้องกดเคส
ว่ามันไม่กดเคสด้วยอะ
จบอะ
ไม่ต้องกดเคสอะเอาไหม
ไม่มันเบื่อมาแล้วพี่
ขี้เกียจละอันนี้แล้วกูจะไปเล่นมาเวลละ
นั่นแน่
เล่นไปเล่นไป
คนละมาเวลนะบานมาเวลที่บอสชวนเล่นอ่ะ
เออก็อันนั้นแหละที่กูส่งให้มึงอ่ะมึงไม่เห็นหรอ
โอ้โหซีกันเลยดิทีนี้ซีกันแล้ว
เกมกะโหลกกะลา
ซีกันแล้ว
หลวมเลย
โอเค
ซีปึ๊กเลยอ่ะซีปึ๊กอ่ะ
ไม่ได้หยอดน้ำมันเลยอันนี้
เอโอโอวัดป่ะพี่นาย
ใช่เราก็อยู่กันทุกคืนนะพี่เราก็ซีเหมือนกันนะพี่เราก็
ซีแก่
มันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว
มึงพูดอะไรนะนาย
ก็ซีกันไงก็
กูเพื่อนเล่นมึงใช่ไหมเนี่ยกูเพื่อนเล่นมึง
ไม่หมายถึงซีก็อยู่ด้วยกันทุกคืนไงพี่
หนึ่งเดือนอะไอ้เหี้ยเทียแบบหนึ่งเดือนอะไอ้เหี้ยนั่งคุยกันเดียวอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
มึงจะปีนใครก็ปีนนะอย่ามาทะลึ่งกับ
อ่ะผมอ่ะตั้งแต่อยู่ในเทสผมเคยปีนพี่ไหมไม่เคยนะมีไหม
มีนะมีนะ
ตอนไหน
พี่บ๊อบมึงดูดิคืออะไร
ไม่จังหวะนั้นคือเผลอลืมตัว
นั่นแหละ
มันเป็นสันดานมึงเว้ยมันเป็นสันดานมึง
โอ้ชี
เป็นสันดานมึงไอ้ลงไอ้ละมึงก็ด่าพ่อเขาไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรนายน้อง
ผมกับพี่ไอ
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้มึงเรียกอะไรนะ
สั่นดิเพื่อนเสียยาสั่นดิ
เคลลิ่งเอ็มเคลลิ่ง
มันอยู่ใกล้ๆหน่อยระวังมันตัว
กุ๊ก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 อยู่ไหนนะ
ลงมาจังวะ
นี่คือ MKK เจนที่ดีที่สุดนะครับ
เอ็มเคลลิ่ง
ขอไปคุยกับมันให้มันจบ
มันเหมือนเจนที่อุบาทที่สุดเลยอ่ะ
มันไม่ปั๊มยาแบบบอกไม่ปั๊มยา
นี่คือเจนที่ดีที่สุดของ MKK
เดี๋ยวมันจะออกมาแล้ว
ทำไมมันดูน้อยๆจังวะเราเนี่ย
เยอะพี่
221นะครับ
จบไหมขอจบอ่ะขอจบให้
ไอ้นักเลงที่เตะเขากับบ็อกซิ่งว่าไหน
มันขอจบเถอะ
เราขอจบไหมเราขอจบไหม
เราขอชาวนะเราขอชาวนะเราขอชาวนะ
เหี้ยกระจอกวัวไอ้เหี้ย
ไอ้ชิมัมไอ้ชิมัม
ชูมันด้วยชูมันด้วย
ไอ้มาไล่บวกแล้วเฮ้ยหน้าโรงพยาบาลจอดทำไร
ขี่เก๊กแน่
ยิงอยู่
ขี่เก๊กแน่
นมนมนะนมนมนะนมนมนะนมนะนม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 นมนะเอาชุบเพื่อน
หลับหมดเลยเนี่ย
เจนบราซิลเจนบราซิลน้องชาย
หลิงลิงลิงอ่ะ
พี่เอาส่งเลยตีเป็นโซนนัวเลยสัตว์
ไม่ชุบไอ้ฟ้านะ
เอาส่งมาหลังบ้านหลังบ้านข้างนอก
ตายหมดแล้วเนี่ยตายหมดแล้วเนี่ย
เพื่อนกูจะด่าโอ้ไม่มีใครชุบไป
เอาส่งออกมาได้ส่งออกมาได้
เก๊กเก๊ก
เฮียเจนกากควยเฮียมัมเฮียเกาะเฮียกากสัตว์ควย
ไม่ต้องทำศพแล้วมันไม่ต้องทำศพแล้วน้อง
ไอ้เหี้ย
ไอ้โหทำไมเราเล่นแบบ
เฮ้ยไอ้บ๊อบตาย
พี่บอกว่าไอ้เหี้ยทำไมไม่ต้องอุ้มก็ชนะวะไอ้เหี้ย
ไปชุบไอ้ฟ้าหน่อยไอ้ฟ้ากับ
โอ้ทำไมไม่ต้องอุ้มก็ชนะวะเนี่ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องยิงกูกูมีเกาะ
ผมถูกปลาพูดไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลงหัวกูเอ้ยกูมีนาโนชุบหน่อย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 
MKK เจนที่ดีที่สุด
เจนที่สุดเจนอ้าง
เจนหนุ่มนะหนุ่มนะ
เจนอ้างเจนอวยเจนอ้างเจนอวย
โหเล่นไม่ต้องทำศพเลยนี่หว่า
เจนอุบาทไอ้เหี้ย
เจนอปี
อันนี้ไฟตรงเลยนะแพ้นะแพ้นะ
กูเล่นกับมึงเนี่ยกูต้องตั้งชื่อพวกมึงทุกเจนเลยเนี่ยกูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ที่บอก10-0นี่คือเล่นลี่นี่มามึงยังไม่ชนะไฟกูเลยนะ
กี่สูตรเลยวะพี่เนี่ยเจออย่างงี้เนี่ย
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ
ไหวปะวะไอ้เหี้ย
ไปห่อดีกว่าวะไอ้เหี้ยไปเหี้ยเสียเวลา
มึงไปท้าเขาน่ะไปท้าเล่นลี่เขาไปตรงไหนควายไอ้เหี้ยไปท้าเขาไปที่ไหนเขาจะให้มึงเล่นวะไอ้
ห่อเลยกูห่อแล้วนะ กูห่อเลยนะ
สองอันบ้าหอยหน่อยดิ
บาสบาสมาบาส
ไม่กดเคสหรอกมึงห่อไปเลย ไม่มีอะไร
ไอ้พี่ทูน
ไอ้บาสจิมาส่งมึงดิบาส
เก็บรถมึงจะบังกูหาโคตร
เดี๋ยวห่อให้
อ๋อโอเค
ด่าไม่ด่า
ใช่พี่แม่ครับมีห่อมา
ห่อเลยก่อน
ถ้าไฟกันตรงๆยังไม่จับตัวหลุดมึงยังไม่ชนะกูเลยนะน้อง สอรี่นะ